ตามกฎหมายอย่างจริงจัง มีมาตรการยึดทรัพย์ เร่งทำลายยาเสพติดที่ได้มาเร็วขึ้น เพื่อตัดวงจรการค้า ดึงประชาชนออกจากวงจรกระทรวงสาธารณสุข ขอให้เสริมสร้างประสิทธิภาพและความพร้อมของกลไกการบำบัดรักษาให้เข้มแข็งเพื่อรองรับผู้เข้ารับการรักษา โดยตามยาเสพติด กระทรวงกลาโหมขอให้ดูพื้นที่ชายแดนและรอบลักลอบการนำเข้าอย่างเคร่งครัด สำนักงานตำรวจแห่งชาติยึดทรัพย์ ขอให้ทุกหน่วยงานเน้น นำหลักการนี้ไปสู่การปฏิบัติตาม ไปสู่การปฏิบัติตามปฏิบัติการท่าน ขออนุญาต เปิดประชุมครับ แล้วก็มี ข้อสั่งการข้อได้ การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายที่สำคัญยิ่งของรัฐบาล ซึ่งผมตั้งเป้าจะลดปัญหายาเสพติดให้ได้อย่างมีนัยยะภายในระยะเวลาหนึ่งปี เรื่องนี้เป้าหมายร่วมกัน เพราะความรู้เป้าหมายที่ท้าทายนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องผนึกกำลังร่วมกันจริงจริงจัง ศูนย์การฝึกการอาชีพพัฒนาบุคลากร ให้ความรู้เรื่องยาเสพติด ไม่ให้ประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนเข้าไปอยู่ในวงจรยาเสพติด กระทรวงยุติธรรม